สุดท้ายถ้าเขามี natural moat เราก็ยอมกินแพงกว่าพอเรายอมกินแพงกว่า มันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันเติบโตต่อเนื่องได้ เก้า ปีติด ซึ่งมันก็ทำให้หุ้นมันขึ้นมาได้แบบเป็น ยี่สิบ เด้ง ผมเลยมาเล่าให้ฟังว่าหุ้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ยมันมีโอกาสอยู่ตรงนั้นเยอะ เป็น Market Cap ทำไมช่วงแรกที่ผมไปเวียดนาม ผมซื้อหุ้นเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย ช่วงนั้นดัชนีฮานอย Index อะประมาณสักร้อยจุด หรือประมาณสักต่ำกว่าร้อยนิดหน่อย แปดเก้าสิบ จุด ทุกวันนี้ดัชนีฮานอยสองสามร้อยดัชนีฮานอยอ่ะหุ้นเล็ก ๆ เต็มไปหมดเลย Market Cap แบบสองสามล้านบาทอะไรเงี้ย หุ้นโชว์รูมรถยนต์ที่ใหญ่ที่สุดของเขานะ Market Cap ตอนผมไปลงทุนมี ห้าสิบ โชว์รูมรายได้ปีหนึ่งสองสามหมื่นล้าน Market Share เป็นเบอร์หนึ่งโชว์รูมโตโยต้าฟอร์ดอะไรเงี้ย ชื่อหุ้น เอส วี ซี มีห้างสองห้าง แล้วคนเวียดนามเนี่ยเมื่อ แปดเก้า ปีก่อนซื้อรถปีหนึ่งแค่ สองแสน คัน จากประชากรตอนนี้ร้อยล้าน อีกหน่อยเขาก็ต้องใช้รถปีหนึ่งเป็นล้านคันเหมือนเราถูกไหมแต่เมืองไทยนี่ตรงข้าม จากซื้อรถตอน แปดเก้า ปีก่อนปีหนึ่งล้านสอง ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับ คิว หนึ่ง นี่ตกอีกถูกไหมปีนี้จะถึง เจ็ดแปด แสนเปล่าไม่น่าถึงถูกป่ะ ฉะนั้นตัวเลขรถเนี่ยมันก็เติบโต กลายเป็นว่าเราลงทุนธุรกิจแบบเนี้ยใน landscape ที่ดีมันไม่เหมือนกันเลย ตอนโควิดเนี่ยครับ คนที่ทำโชว์รูมรถยนต์ในประเทศไทยนี่ต้องขายโชว์รูมขาดทุนเต็มไปหมดเลย แต่ที่เวียดนามเชื่อไหมครับ คนส่วนใหญ่ยังขี่มอไซค์พอโควิดอ่ะเขาไปซื้อรถมือหนึ่งเร็วขึ้น กลายเป็นโชว์รูมรถอ่ะสามารถ perform ขึ้นมาได้ห้าเด้ง พอคนมาซื้อเยอะขึ้น เขาก็สามารถตั้งราคาที่มันแพงขึ้นได้เนี่ย landscape ของประเทศมันก็ต่างกัน อย่างหุ้นโชว์รูมรถที่ใหญ่ที่สุด Market Cap แค่พันพันสองร้อยล้านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็หุ้นหุ้นอย่างที่ผมซื้อแล้วมันขึ้นเยอะๆเนี่ยก็มีหุ้นฮาลองเบียร์เนี่ยล่าสุดขึ้นเยอะสุดในพอร์ตขึ้นยี่สิบสองเด้ง ผมซื้อด้วย playbook ที่ว่าบริษัทมันเล็กมากแล้วอยู่ในฮานอย แต่ซื้อเนี่ยคือไม่มีนัยยะกับพอร์ตเลยนะ เพราะว่ามันก็ไม่มีvolume แล้วทำไมมันขึ้นได้ยี่สิบสองเด้ง จริงหุ้นเบียร์เนี่ย คนที่เขาชนะก็ต้องเป็นซาเบโก้ถูกไหมหุ้นตัวใหญ่ที่สุด แต่พอดีว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมี natural moat เพราะเขาตั้งชื่อเหมือนฮาลองเบย์เขาตั้งชื่อว่าฮาลองเบียร์ถ้าเรามีโอกาสไปเที่ยวฮาลองเบย์เรายอมจ่ายเงินแพงขึ้นสักห้าบาทสิบบาท เพื่อเบียร์ฮาลองเบียร์ไหมครับ ถ้าเรายอม แปลว่าบริษัทเขาขายแพงขึ้นได้ห้าบาทสิบบาท เขาก็มี moat ตรงนี้ละ ถ้าเราไปเที่ยวภูเก็ตเนี่ย เรายอมกินเบียร์ภูเก็ตที่แพงกว่าเบียร์สิงห์สักยี่สิบบาทไหม ก็ยอมเนาะ ทั้งนั้นจริงๆต้นทุนภูเก็ตเบียร์เนี่ยแม่งแพงกว่าเบียร์สิงห์มหาศาลเลยถูกป่ะ ภูเก็ตเบียร์ที่ภูเก็ตอาจจะขวดละร้อยด้วยซ้ำทั้งที่เราซื้อกระป๋องเบียร์สิงห์อาจจะซื้อกระป๋องหนึ่งสี่สิบบาทอะถูกป่ะแต่เพราะเรายอมไงเราไม่ได้ไปเที่ยวภูเก็ตบ่อยๆ ฉะนั้นหุ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ต่อให้เขาทำต้นทุนได้แพ้หุ้นใหญ่ สุดท้ายถ้าเขามี natural moat เราก็ยอมกินแพงกว่าพอเรายอมกินแพงกว่า มันก็เลยทำให้แบบเฮ้ยมันเติบโตต่อเนื่องได้เก้าปีติด ขายได้ดีจากทุนที่เล็กๆ หุ้นมันเลย perform ขึ้นมา ผมได้เรียนรู้ แล้วหุ้นอย่าง ดี จี ซี หุ้นดักเกียง หุ้นแบบว่าถ้าเราดูเสร็จเราก็จะเฮ้ยมันเป็นพวกผงซักฟอก น้ำยาซักฟอกอีกหน่อยอ่ะ มันก็ต้องเป็นแบบเปาถูกป่ะอีกหน่อยมันควรจะเจ๊งนะ มันไม่ควรจะรอดถูกไหม
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ทุกวันตลอดที่ธนาคารเปิดเพียงสแกน คิว อาร์ Code เข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวันทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
ทุกวันนี้มีใครใช้ผงซักฟอกเปาไหม ไม่มีเนาะแต่ถ้าเรามองไกลไปเราลงทุนไม่ได้ ถูกปะ เพราะสุดท้ายถ้าเรามองไกลๆนี่ทุกคนจะตายกันหมดเลย เราไม่น่ามานั่งเรียนหุ้นเนาะ ถูกปะแต่เราต้องการหุ้นที่มันมี time frame สักห้าปีสิบปีหรือ สองสาม ปี ที่อย่างน้อยตอนนั้นอ่ะมันดีแล้วเราลงทุนได้ไอ้หุ้นดักเกียงเนี่ยกลายเป็นว่าช่วงโควิดอ่ะคนก็ซื้อพวกน้ำยาซักฟอกอะไรพวกนี้เยอะๆอะไรเงี้ยเขาซื้อไปถูพื้นซื้อไปอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ ซึ่งมันก็ทำให้หุ้นมันขึ้นมาได้แบบเป็น ยี่สิบ เด้ง ซึ่งผมก็ขายหมูไปนะ ไม่ได้ว่าขายได้ ยี่สิบ เด้ง อันนี้กำลังยกตัวอย่างให้ฟังว่าถ้าถือมาทุกวันนี้ผมเหลือเศษหุ้นอยู่ ซึ่งผมขายไปตั้งแต่ ห้า เด้งแล้วล่ะ แต่พอเหลือเศษหุ้นในพอร์ตมันโชว์ได้ว่ามันโชว์ยี่สิบสอง เด้ง ผมเลยมาเล่าให้ฟัง ว่าหุ้นเล็ก ๆ อย่างเงี้ย เออ มัน มันมีโอกาสอยู่ตรงนั้นเยอะ ซึ่งตอนแรกที่ไปหุ้นเล็กเนี่ยลำบากใจมาก เพราะคนอื่นเขาไป วี เอ็น สามสิบ แล้วกองทุนน่ะใหญ่ๆ ส่วนใหญ่เข้า วี เอ็น สามสิบ เวียดนามก่อนหน้านี้ Market Cap รวมทั้งตลาดอ่ะน้อยกว่านี้ ห้าหก เท่า ถ้าเขาเข้าหุ้นเล็กอ่ะเขาจะเข้าแบบไม่มีนัยยะเลย ซึ่งกองทุนไม่ทำแบบนั้นแน่ แต่พอดีเงินเราน้อยไง เราก็ไปหาหุ้นเล็ก แล้วหุ้นเล็กเนี่ยทำไมมันดีกว่าหุ้นใหญ่ เพราะราคามัน misprice เยอะ แล้วกองทุนอ่ะเวลาจะซื้อหุ้นใหญ่เขามี regulation ว่า ต้องซื้อหุ้นที่ Market Cap อย่างน้อย ห้าสิบ ล้าน ยู เอส คือ พันแปดร้อย ล้านบาท ฉะนั้นถ้าเราหาหุ้นที่มัน สิบ ล้าน ยู เอส แล้วมันขึ้นมา ห้า เด้งได้ พอมันขึ้นมา ห้า เด้งเราก็ได้front run กองทุนถูกไหมพอ front run เสร็จเขาก็มาซื้อต่อเรา อันนี้เป็น playbook แรก ๆ ที่ผมไป แล้วตอนแรกอ่ะ พอดีว่าอาจารย์นิเวศเขาเขียนตำราตอนไปเวียดนามเขาใช้ Magic Formula ผมก็ใช้ Magic Formula เหมือนกัน ที่โจเอลกินแบตเป็นคนเขียน เขาบอกว่าซื้อหุ้นน่ะคุณไม่ต้องไปดูเยอะ คุณดู พี อี P book Dividend อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ แล้วก็กองลงมา เวียดนามมีหุ้นพันตัวเนี่ยไอ้พันตัวสุดท้ายอ่ะที่มันถูกที่สุดอ่ะคุณซื้อไปร้อยตัวเลย ซื้อเสร็จปีหน้า สิ้นปีปรับพอร์ตขายตัวที่มันขึ้นขึ้นขึ้นให้หมด แล้วก็ไปซื้อหุ้นถูกใหม่ พอต้นปีก็ซื้อใหม่สิ้นปีขาย เขาบอกเขาลองทำจำลองพอร์ต Magic Formula ที่ตลาดหุ้นอเมริกา เขาบอกได้ผลตอบแทน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อาจารย์นิเวศเลยเขียนบทความว่าเฮ้ยผมค้นพบวิธีลงทุนหุ้นเวียดนามแล้ว ถ้าประเทศเวียดนามมันจะโตอ่ะเขาจะลงทุนหุ้นเล็กแบบ Magic Formula เชื่อไหมครับ ลูกศิษย์อาจารย์เต็มไปหมดเลย ไม่มีใครเชื่ออาจารย์มีผมเนี่ยเชื่อ เออผมเพราะผมก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาพูดแบบนี้มันคงอย่างนี้ ผมก็ไปซื้อซื้อสุดท้ายผมซื้อหุ้นไปเจ็ดสิบตัว แล้วราคาถูกหมดเลย ปรากฏว่าปีแรกเนี่ยมันดีขึ้นมาประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์มั้งดัชนีประมาณร้อยแล้วก็มันก็ sideway down ลงมา สาม ปีติด ทั้งที่ สาม ปีนั้นอ่ะหุ้นใหญ่มันโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีปัญหากับที่บ้าน ว่าคุณลงทุนมา สี่ ปีทำไมยังติดดอยอยู่ อ่า นึกออกไหมถ้าคุณไปซื้อหุ้นใหญ่อะมันหมดปัญหา ตลาดขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์หุ้นใหญ่ที่มันดีๆ มันควรจะขึ้น สิบห้าถึงยี่สิบ ถูกป่ะ เออ มันเป็นท่าง่ายๆ แต่ผมบอกราคามัน misprice เยอะ เราต้องลงหุ้นเล็ก แล้วพอดีว่าเราซื้อหุ้นเล็กไปเยอะมันออกไม่ได้ volume มันไม่มี <laughs> ถูกไหม ถ้าคุณออกคุณขายขายขาย มันก็ต้องทุบหุ้นออกมาถูกไหม แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่า สาม ปีนั้นพอมันลงไว้เราเติมไปยิ่งเติมยิ่งลง ยิ่งเติมยิ่งลงอาจารย์นิเวศก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาถอดใจละไอ้พวกหุ้นเล็กเนี่ยหรือมันจะไม่มาเขาเลยไปหาพวกหุ้น super stock ซื้อ แต่ผมก็ยังซื้ออยู่ ซื้อเสร็จปรากฏว่า สามสี่ ปีนั้นอ่ะผมใช้เวลาเก็บหุ้นเล็กไปทั้งหมดอ่ะจนหมดเลย เจ็ดสิบ ตัว แล้วพอปีที่ สี่ ปีที่ ห้า ดัชนีหุ้นเล็กมันสามารถขึ้นมาได้ถึง สี่ เด้งเลย จากดัชนีประมาณร้อยหนึ่งขึ้นไป สี่ร้อย หุ้นเล็กหลาย ๆ ตัวเนี่ยขึ้นมา ห้า เด้ง เจ็ด เด้ง สิบ เด้งอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้เป็นโอกาสได้ปลดล็อกตรงนั้นขึ้น
ดูวิดีโอฉบับเต็มได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack คอร์สการลงทุนที่เข้มข้นกว่า ห้าร้อย วิดีโอ พร้อมดาวน์โหลด พี ดี เอฟ เนื้อหาการลงทุนกว่า สี่ร้อย ไฟล์มากกว่า สองหมื่น หน้า ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์